แอนิเทคทุ่มงบการตลาด 20 ล้านบาท ชูกลยุทธ์ character marketing ผ่านแคมเปญใหม่ anitech and PEANUTS เปิดตัว Collection Snoopy สุดคิ้วท์ครั้งแรกกับการ collab ระหว่างแบรนด์ แอนิเทค และคาแรคเตอร์สุดอมตะของแก๊ง Peanuts ตั้งเป้ากลุ่มเป้าหมายในกลุ่มวัยรุ่น เพื่อครอบคลุมทุก segment ในทุกผลิตภัณฑ์ของ แอนิเทค เชื่อมต่อทุก generation ของคนในครอบครัวค่ะ
ก็ต้องบอกว่าทำไมเราถึงเลือก Snoopy เพราะ Snoopy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับโลกนี้มาเป็นเวลามากกว่า 70 ปี มีพร้อมทั้งคุณภาพนะครับ มีพร้อมทั้งเรื่องราว แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันดูแล้วมันค่อนข้างเหมาะสมนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะเอา Snoopy มาเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องราวของแบรนด์ anitech เราที่เราก็มีเป้าหมายในการที่จะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่คู่กับ คนไทยแล้วก็อยู่คู่กับโลกนี้ไปอีกยาวนานครับ
เริ่มแรกเลยเราสามารถไปดูสินค้าแล้วก็เลือกซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าทาง Facebook ค่ะทาง anitech แล้วก็ทาง IG แล้วก็ TikTok anitech_thailand
ใช่ถูกต้อง
มีครบทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์มีเสิร์ฟให้หมดเลยค่ะ
ก็มีเว็บไซต์ของบริษัทด้วย www.anitechonline.com อีกช่องทางหนึ่งหรือว่าใน Marketplace Shopee Lazada ก็มีนะครับ
เป้าหมายที่สำคัญของ แอนิเทค คือความปรารถนาที่จะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคน หลังจากผ่านสถานการณ์โควิด-19 มาอย่างยากลำบาก จึงเกิดเป็นความร่วมมือครั้งนี้ที่จะถ่ายทอดความอบอุ่นผ่านตัวการ์ตูนสำคัญ เพื่อให้มันโลดแล่นบนสินค้าของ แอนิเทค พร้อมสร้างประสบการณ์ความตื่นเต้นสนุกสนานการใช้สินค้าให้มากขึ้นค่ะ